สวัสดีจ้าทุกคนเลยวันนี้เราก็มาในภาวะมืดครึ้ม มาส่องหาเก็บผักอีกสักรอบค่ะ ผักโขมทะเลนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงโรงเรียนปิดเทอมมีคนมาเล่นเรือใบเยอะเลย น้ำก็มีแต่สาหร่ายนะคะ มองหาหอยไม่มีสักตัวเลยจ้า กำลังมอง นี่จ้า เดี๋ยวเอากอนี้สักหน่อยหนึ่ง เหมือนเขาจะแห้งๆแล้ว เหมือนเขาขาดน้ำ เนี่ยจ้ะ พอได้อยู่นะ นี่ไง เนี่ย เหมือนเขาแห้งมากเลยอ่ะ แต่ตรงนี้ยังได้อยู่ นี่จ้ะ เอาแต่ยอดอ่อนๆ นี่ยังได้อยู่ นี่ นี่ นี่ใช้ได้เลย นี่อวดอยู่ นี่จ้า ก็ไม่มีใครเขาเก็บแล้วนะ คนบ้านนี้ ก็มีเพื่อนๆถามเหมือนกันแหละ ว่า เดี๋ยวพาดูน้ำก่อน แวะมาดูน้ำนิดนึง ก็มีเพื่อนๆถามว่าคนที่นี่เขาไม่กินกันหรือ ก็ จริงๆแล้วเราว่าประเทศ Sweden นะมีผัก ในของคนสมัยก่อนนะเยอะนะ นี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ก็ตอนเราเรียนหนังสือ เขาจะมีสอนอยู่ค่ะว่า Sweden ก็เป็นประเทศที่ทำเกษตรกรรมมาก่อนแล้วก็ยากจนมาก่อนค่ะ เขาเคยยากจนมาก่อนนะ และนี่เขาพัฒนาแล้ว พอประเทศพัฒนาแล้วเนี่ย คนส่วนใหม่ยุคใหม่ คนก็จะมีรายได้คือเป็นประเทศพัฒนาคือหมายความว่าทุกอย่างดีอะนะคะคือคนก็มีรายได้ต่อหัว ต่อเดือน นี่จ้ะ เขาก็ ไม่จำเป็นต้องไปหาเก็บผักเก็บอะไรแล้วค่ะรายได้ที่ได้ต่อเดือนก็ทาง ห้างสรรพสินค้าหรือว่า ทางร้านค้าเนี่ยเขาก็จะ เตรียมผักเตรียมผลไม้อาหารทุกอย่างอะค่ะอยู่ในห้างหมดเลย แค่คุณเดินเข้าไปแล้วก็มีเงินไปด้วยเนี่ยก็ซื้อมาทำกินได้เลยจ้ะเพราะว่าเขาทำงานแล้วเขาเหน็ดเหนื่อย เขาไม่จำเป็นต้องไปหาอะไรแล้วค่ะ ก็ใช้เงินที่ได้มาซื้อ ไปอาหารไปปรุงกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ในส่วนของเรา เราคิดว่าเราก็เป็นคนหนึ่งเป็นคนเอเชียนะคะ ก็ชอบที่จะกินผักแล้วก็เรายังอยู่ในประเทศที่ทำมาหากินนะเรียกว่าทำมาหากินแล้วก็ อะไรที่กินได้เราก็จะกินนะคะแล้วยิ่งถ้าเป็น ของฟรีอันนี้ของฟรีใช่ไหมคะนี่ ของฟรีเราก็จะ ยิ่งชอบอะจ้ะ เราก็จะไม่ ใช้เงิน ที่เราได้มาอะไรเงี้ย เยอะ เกินไปอะไรเงี้ยก็ใช้ในทางที่จำเป็น จ้ะ นี่จ้าเพื่อนๆ ก็เล่าสู่กันฟังเนาะก็เราเรียนประวัติของประเทศ Sweden อยู่ต้นนี้ไม่รู้ต้นอะไรเนี่ย สวยค่ะ งามด้วย ถ้ากินได้เสร็จอีกอะเนี่ย <laughs> ก็คนเก่าๆแก่ๆอายุมากๆเขาจะรู้จักจ้า นี่อันนี้เริ่มเหี่ยวแล้ว คือคนเก่าๆแก่เขาจะรู้จักจะว่าผักนี้กินได้ผักนั้นกินได้ วันนั้นเราเจอคนแก่คนนึง เขาอายุประมาณ น่าจะ70-80ได้ค่ะ เขาบอกว่าเธอผักอันนี้กินได้นะ อันนั้นกินได้นะ อันนี้กินได้นะ แต่ว่าข้างถนนอย่าไปเก็บนะ มันมีควันรถ เขาจะบอกเราอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเป็นคนสมัยใหม่เขาจะไม่ค่อยรู้จักค่ะ จะมีคนยุคใหม่นี่แหละค่ะ เอ้ยยุคเก่าอะค่ะ ที่เขารู้จักว่าอะไรกินได้อะไรกินไม่ได้นะคะ แล้วเป็นประเทศที่มีการอนุรักษ์ธรรมชาติ ความอุดมสมบูรณ์ก็เลยเยอะ พืชผักต่างๆที่เคยกินในยุคก่อนก็ยังสืบทอดกันมาเรื่อยๆ แล้วก็เกิดขึ้นเอง ส่วนมากจะเกิดตามชุมชนค่ะ แล้วก็เขาไม่มีการทำลายผิวหน้าดินนะคะ ไม่เผาไม่อะไรทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็จะเกิดพืชผักต่างๆ ก็จะเกิดแล้วเกิดอีกเวียนแล้วเวียนอีกค่ะ ไม่สูญหายไปไหนจ้ะ ก็สรุปแล้วคนรุ่นใหม่ของประเทศ Sweden คือเป็นคนยุคใหม่ประเทศที่พัฒนาแล้วเขาก็จะไม่นิยมกินกันนะคะ เขานิยมซื้อกินนะคะ เราคนเอเชียก็ชอบรับประทานผักค่ะ อะไรที่คือมันทีบางอย่างมันคล้ายของบ้านเราแล้วเรากินแล้วเราก็หายคิดถึงไทยด้วย แล้วก็ผลพลอยได้หลายอย่างค่ะ มีประโยชน์แล้วก็ประหยัดด้วย ตอนนี้แมงอันนี้ตอมเราเต็มเลยเราต้องรีบไปแล้วค่ะ ชมเด็กๆฝึกแล่นเรือใบนะคะ เด็กนักเรียนตัวเล็กๆที่เป็นสีส้มๆอ่ะเป็นเด็กฝึกแล่นเรือใบนะ ที่เราดูเราเห็นเป็นเด็กน้อย แล้วก็มีสีเขียวด้วย สีขาวด้วย มี3สีมานั่งมองหินก้อนนี้ใครเนาะช่างคิดนี่ เอาสีมาลงเหมือนคนนอนหงาย ลอยบนน้ำอะไรประมาณเนี้ย ก็ร้อนหาแตงโมกินก่อนตอนนี้ Sweden ร้อนมากเลยค่ะ อุณหภูมิเกือบ 30 องศานะคะ ก็หมดเงินกับผลไม้นี่แหละค่ะ ผักเนี่ยฟรีค่ะ แต่ว่าชอบกินผลไม้จ้ะ ปีนึงเขาออกครั้งเดียวเราก็กินนะ นี่เชอร์รี่จากสเปนนะคะ ลูกใหญ่ๆจ้ะเพื่อนๆ ดูสิ สดๆเลย ส่วนนี้แตงโม สดชื่นเลยจ้า อันนี้2 โลจ้าเชอรี่ ก็กินให้หนำใจเลยค่ะ ปีหนึ่งออกครั้งเดียว มากินด้วยกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามเลยจ้า แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ